เนี่ย
เพชรนครครับ
ใช่
เกียรติธงยศครับ
เออไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
ซ้อมมาอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติธงยศครับ
ก็อยู่ที่นครพนม มีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์เนี้ย
ก็พี่ๆในค่าย
ครับผมในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณสามสามเอ๊ะห้าสิบสาม
เออเป็นมวยสไตล์
เออบู
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอเพชรแดงเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็บู
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรแดงวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ชน
ตามสไตล์เรานะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธอีกทีบนเวทีเอาล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ก็อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับลูกค้าครับ
เปมั่ง
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามครับ
ร้อยสามวันนี้ไปร้อยเจ็ดเลยอะ
ครับน้ำหนักอยู่
อ๋อขึ้นก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ ขาดอยู่จุดสอง
พอมาขัดมาสบายๆเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ คุมมากี่กิโลตอนนี้
ก็ สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละของเราหลัก
ห้าสิบสี่
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมแจ้งเกิดนะเอาชนะด้วยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ